สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับที่อยู่ในห้องติว ของกระผม ปลัดเอดติวสอบราชการนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับคลิปนี้จะปล่อยสาธารณะไปด้วยเพื่อให้ทุกท่านทราบว่าผมมีมีแนวติวแบบนี้นะครับ จากประสบการณ์การติวแบบนี้คือดีที่สุดและเหมาะสมที่สุดที่จะ ใช้สอบ จังหวัด นะครับในการสอบ สายบริหารท้องถิ่นที่จะสอบใกล้จะถึงนี้นะครับวันนี้เราจะพูดถึงระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วย ค่าใช้จ่าย เพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นระเบียบใหม่มาก นะครับ เรามีความจำเป็นต้องติวละเอียดย้ำครับติวละเอียดเพราะว่า นะครับเขามีหัวข้อหรือวิชาสอบเนี่ยน้อย นะครับ คืออย่างเช่น สายปลัด นะครับสายปลัดรองปลัดเนี่ยนะครับ ที่คัดเลือกเนี่ยนะครับ อุดรกับบุรีรัมย์เนี่ยกำหนดมาสิบหัวข้อ สิบหัวข้อซ้ำกันไป หนึ่งหัวข้อก็เหลือเก้าแล้วข้อสิบบอกว่า ความรู้อื่นๆอย่างเงี้ยก็ตัดออกไปก็เหลือแปดหัวข้อ แปดหัวข้อเนี่ยมันเฉลี่ย วิชาละ นะครับ เฉลี่ยวิชาละสิบสองข้อเลยนะท่าน นะครับดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องติวละเอียดแบบสอบแข่งขันเลยนะครับเราจะมาติวสรุปให้รู้แค่ concept idea ไม่ได้ นะครับโอเคไปฟังกันมันเป็นแบบนี้ครับข้อสอบมันจะเป็นแบบนี้เลยครับฟันธงครับเป็นอย่างนี้ครับ โดยที่เป็นการสมควรปรับปรุง ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือ ประชาชนตามหน้าหน้าที่ของอปทเนี่ยนะครับนี่คือกึกหนึ่งนะครับ อันที่หนึ่งสมควรปรับปรุงสมควรปรับปรุงแสดงว่าเคยมีระเบียบหลักการอย่างนี้มาก่อนแล้วเขา ยกเลิกไปแล้วก็ปรับปรุงมานะครับไปดูนี่นะครับดูหน้าสอง ข้อสามเนี่ยเขายกเลิกระเบียบช่วยเหลือประชาชนปีหกสิบฉบับที่สองปีหกสิบเอ็ดฉบับที่สาม หกสิบห้าเนี่ยเขายกเลิกหมดเลยนะครับดังนั้นนะครับเหตุผลในการตราในการออกระเบียบนี้ก็คือหนึ่งในเพื่อปรับปรุงนะครับสองเพื่อให้สอดคล้องกับสถาสถานการณ์ปัจจุบันดังนั้นข้อสอบก็เป็นข้อสอบได้เลยคืออาจารย์มหาลัยที่ได้รับมอบหมายให้ออกสอบเนี่ยคือเขาก็จะขีดขีดขีดออกมาให้ครบสิบสองข้อ นะครับ แล้วก็ระเบียบตัวนี้สั้นด้วยดังนั้นเนี่ยนะครับที่ผมเก่งๆไปเนี่ยออกหมดแน่นอนนะครับเพราะผมตีความเป็น ข้อๆไปเลยนะครับถ้า นะครับ ติวกับผมแล้วทำไม่ได้แสดงว่าเขาเอาอะไรข้างนอกมาออกซึ่งไม่สมควร นะครับซึ่งไม่สมควรเขากำหนดมาอย่างไรก็ต้องออกอย่างนั้น อ่าการสอบจังหวัดเป็นเรื่องของคนขยันละต้องอ่านทุกตัวอักษรนะเหมือนเหมือนเราสอบแข่งขันเข้ารับราชการใหม่เลยนะครับใครที่เป็นข้าราชการรู้ดีว่า ควรท่องอย่างไรใช่ไหมครับท่องตั้งแต่วันประกาศราชกิจจาเลยนะครับจำเป็นต้องทำนะครับ ข้อสอบหนึ่งนะครับเหตุใดจึงมีการออกระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนเนี่ยเดี๋ยวต่อไปผมจะเรียกสั้นๆว่าระเบียบช่วยเหลือประชาชนนะครับพศสองห้าหกหกเนี่ยเหตุใดจึงออกนะครับท่านจะเห็นว่ากอไก่สมควรปรับปรุงระเบียบเนี่ยใช่นะครับนี่ไงท่อนนี้นะครับสองเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันใช่เห็นไหมครับท่อนนี้นะครับแต่เพื่อช่วยเหลือประชาชนในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเออตรงนี้ไม่ใช่ นะครับพอมาดูงองูถูกทั้งกอและขอนะครับดังนั้นจึงต้องตอบงองูนะครับผมจะมีเฉลยนี้เลยเพื่อไม่ไม่ให้ท่านพลิกไปละเพราะว่า หลายคนอยากจะฟังแล้วก็ให้มันจบเลยนะครับคือฟัง ฟังด้วยหูเนี่ยนะครับแล้วก็ดูด้วยตาเนี่ยนะครับแบบจะไม่ไม่ไม่ย้อนกลับมาอ่านอีกแล้วอย่างนี้ยังได้เลยนะครับผมจึงแบบ มีข้อสอบแล้วก็เฉลยเลยนะครับแล้วแต่ว่า ระเบียบนั้นๆเหมาะกับการเฉลยแบบไหนบางระเบียบผมก็เอาเฉลยนะครับไปไว้ ในในท้าย การติวครั้งนั้นๆนะครับเช่นติวไปสิบข้อก็เอาไว้ท้ายนั้นนะครับแล้วแต่ ดุลพินิจว่าจากประสบการณ์ผมว่ามันควรจะเป็นแบบไหนนะครับแต่ระเบียบนี้เหมาะยังไงเหมาะแบบนี้จริงๆครับแบบอ่านทิ้งอย่างนี้จริงๆนะครับ อาศัยอำนาจตามความอะไรพวกนี้โอเคตรงนี้คงไม่มีอะไรออกสอบนะครับถ้าออกสอบก็อาจจะเป็นตรงนี้ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจึงออกระเบียบเขาก็อาจจะออกง่ายๆบอกว่าใครเป็นผู้ออกระเบียบช่วยเหลือประชาชนเนี่ยก็ตอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอย่างเงี้ยมันจะออกละเอียดอย่างนี้เลยนะครับข้อหนึ่งเป็นแค่ชื่อระเบียบนะครับ ข้อสองตรงนี้แหละครับจะออกสอบ ระเบียบนี้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปก็ประกาศราชกิจจาเมื่อวันที่สิบห้ามิถุนา มีผลใช้บังคับก็สิบหกมิถุนา ข้อสอบสองเนี่ยเขาถามว่ามีผลใช้บังคับเมื่อวันใดก็ต้องตอบสิบหก มิถุนายนนะครับ โอเคต่อไปข้อสามผมอธิบายไปแล้วนะครับต่อไปข้อสี่นะครับในระเบียบนี้การช่วยเหลือประชาชนหมายความว่าการให้ความช่วยเหลือประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับนี่คือประเด็นที่หนึ่งเดือดร้อน ประเด็นที่สองไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ในการดำรงชีพ นะครับสองประเด็นนะครับ โดยอาจให้เป็นสิ่งของ นะครับ จ่ายเป็นเงิน หรือการจัดบริการสาธารณะนะครับ ภาษานี้ต่างจากรัฐธรรมนูญ ถ้ารัฐธรรมนูญจะเขียนว่าจัดทำบริการสาธารณะและกิจกรรมสาธารณะ แต่ตัวนี้เขาบอกว่าการจัดและไม่มีทำนะครับการจัดบริการสาธารณะ นะครับ เขาใช้ศัพท์นี้นะครับโอเคตกลงเราช่วยเหลือเขาได้สามอย่างคือมีสิ่งของให้เขาไปเลยนะครับคือจัดซื้อจัดจ้างมาแล้วก็เอาไปแจกเขาอันที่สองคือเบิกเงินให้เขาไปเลยนะครับอันที่สามเราอาจจัดบริการสาธารณะซึ่งเป็นคำกว้าง นะครับ คือ อาจจะไปทำโน่นทำนี่ที่เป็นอำนาจหน้าที่ในการจัดบริการสาธารณะของเราเพื่อช่วยเหลือเขา นะครับขุดลอกก็ดีหรือว่าอะไรก็ดีอะไรเงี้ยนะครับ หรืออ่าสร้าง โดมสร้าง ศูนย์พักช่วยเหลืออะไรเงี้ยนะครับจัดบริการสาธารณะนะครับ โอเคข้อสอบก็เป็นแบบนี้นะครับตรงนี้ก่อนองค์กรปกครองท้องถิ่นหมายความว่าอบจเทศบาลและอบตคือไม่ใช้บังคับกับ พัทยากับกทมดังนั้นข้อสอบสามเขาจะถามว่า ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการช่วยเหลือเนี่ยไม่ใช้บังคับกับนะครับอบจใช้บังคับไหมใช้ครับ พัทยาใช้ไหมไม่ใช้กรุงเทพใช้ไหมไม่ใช้ไม่ใช้สองตัวนี้ก็ถูกทั้งขอและคอนะครับ ข้อสอบสี่การช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือเป็นสิ่งใดไม่ได้ครับ ช่วยเหลือเป็นเงินได้ไหมได้ช่วยเหลือเป็นสิ่งของได้ไหมได้ จัดกิจกรรมสาธารณะได้ไหมเอ๊ะคำมัน คุ้นๆแต่อาจจะไม่ใช่นะอ่านต่อการจัดบริการสาธารณะอันนี้ใช่ดังนั้นเขาหลอกนิดเดียวเองนะครับทำให้คอควายเนี่ย <coughs> นะครับไม่ถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับหน้าสามบุคลากรหมายความว่านะครับโอเคตรงตัวก็คือบุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือคนขององค์กรปกครองท้องถิ่นคนในสังกัดองค์กรปกครองท้องถิ่นองค์กรปกครองท้องถิ่นมีอะไรบ้างก็สามตัวนี้อบจเทศบาลและอบตนะครับ หรือนะครับประชาชน ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมอบหมายให้ปฏิบัติงาน นะครับ เราจะเห็นว่าเขาใช้คำว่าประชาชนที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมอบหมายให้ปฏิบัติงานนะครับเขาไม่ได้ใช้คำว่าประชาชนในท้องถิ่นนั้นๆนะครับดังนั้นประชาชนคงจะเป็นใครก็ได้ นะครับ ที่อปทเนี่ย มีอำนาจที่จะมอบหมายให้ปฏิบัติงานได้นะครับ ต่อไปสาธารณภัยนะครับหมายความว่าสาธารณภัยตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นะครับ ตัวอย่างข้อสอบนะครับ บุคลากรหมายความว่านะครับกอไก่เจ้าที่สังกัดอปทเนี่ยเนี่ยถ้าท่านไม่ได้อ่านละเอียดไปเนี่ยจบเลยนะครับ ขอไข่บุคลากรขององค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยใช่ขอควายประชาชนที่องค์กรปกครองท้องถิ่นมอบหมายให้ปฏิบัติงานดังนั้นถูกสองข้อนี้ดังนั้นตอบงองูขอและขอถูกนะครับ ต่อไปนะครับการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคืออะไรนะครับมีสองคำครับส่งเสริมพัฒนา คุณภาพชีวิตนะครับคือทำให้ ชีวิตเนี่ย มีคุณภาพนะครับ เขาบอกว่าส่งเสริมและพัฒนาหมายถึง การส่งเสริมหรือช่วยเหลือบุคคลนะครับบุคคล ช่วยเหลือบุคคลนะครับไม่ใช่ช่วยเหลือนิติบุคคลช่วยเหลือบุคคลก็คือคนธรรมดาเนี่ย ให้สามารถ เข้าถึงปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุขในสังคมปัจจัยพื้นฐานมีอะไรบ้างก็เช่นปัจจัยสี่นะครับอาหารอะไรเงี้ย ยารักษาโรคอะไรเงี้ยนะครับ หรือการส่งเสริมพัฒนาบุคคลให้มีความรู้ความสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น อันนี้ก็คงจะเป็นท่อนของ การฝึกอบรม ให้ความรู้เขานะครับ สุดท้ายครับว่าหรือ ผู้ที่มีผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐตามมติครม.อันนี้ก็คือเป็นเรื่องฮิตในตอนนั้นก็คือ ทะเบียนคนจนนะครับ จริงๆเขาน่าจะเขาเขียนตรงนี้ไม่ค่อยดีนะครับที่จริงเขาน่าจะเขียนนิดนึงว่าหรือการช่วยเหลือผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนอย่างเงี้ยนะครับท่านไปดูอ่านดูดีๆเถอะมันจะดูขัดยังไงไม่รู้นะครับแต่ไม่เป็นไรเรา ติวไปเพื่อไปสอบไม่ได้เพื่อไปติติงเขานะครับต่อไปข้อสอบหกสาธารณภัยหมายความว่าเห็นไหมครับคำมันจะงงงงงงเนี่ยแต่คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่นะครับว่าด้วยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแล้วก็ กฎหมายครับมันจะหลอกว่าเป็นพระราชบัญญัติเหรอจะเป็นระเบียบเหรอระเบียบอะไรเงี้ยนะครับ ก็แนะนำให้ท่านว่านะครับถ้าใครติวกับผมเนี่ยให้ปริ้นออกไปก่อนแล้วก็ฝึกทำข้อสอบก่อนแล้วก็ท่อนอย่างเงี้ยท่านก็เอาไม้บรรทัดทึบๆเนี่ยปิดไว้ก่อนนะครับเพื่อฝึกทำข้อสอบก่อนเรียนก่อนแล้วก็มาเรียนกับผมแล้วก็ค่อยไปทำซ้ำอีกครั้งก็คงไม่ต้องทำซ้ำอีกครั้งนะมั้งเพราะว่าผมเฉลยไปให้เลยนี่นะครับท่านก็จะจำไปได้เลยนะครับ ต่อไปข้อสอบเจ็ด การส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตหมายความว่าเอาละสินะครับกอไก่การส่งเสริมหรือช่วยเหลือบุคคลให้สามารถเข้าถึงปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตนะครับอันนี้ก็ใช่ ขอไข่ส่งเสริมพัฒนาบุคคลให้มีความรู้ สามารถนำไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นอันนี้ก็ใช่ สาม คอควายนะครับการช่วยเหลือผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียน นะครับเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐตามมติครม.ก็ใช่ดังนั้นดูถูกทุกข้อนะครับโอเค ต่อไปหน้าสี่ครับโรคติดต่อโรคติดต่ออันตรายโรคติดต่อที่เฝ้าระวังแล้วก็โรคระบาดแล้วก็ยานะครับยาหมายความว่ายาตามกฎหมายว่าด้วยยานะครับอันนี้ก็จบข่าวไป ถ้าจะเห็นว่ามีโรคติดต่อ นะครับหมายความว่าโรคติดต่อตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ โรคติดต่ออันตรายก็ตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อนั่นแหละ โรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังก็ตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อนั่นแหละดังนั้นอันนี้อันนี้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคติดต่อโรคติดต่ออันตรายโรคติดต่อที่เฝ้าระวังเนี่ยอยู่ในกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อนะครับส่วนโรคระบาดจะโผล่ในสองกฎหมายก็คือ โรคระบาดตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่ออันนึงกับโรคระบาดตามกฎหมายว่าด้วยโรคระบาดสัตว์ นะครับโอเค ข้อแปดข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้องเห็นไหมครับโรคติดต่อ หมายความว่าโรคติดต่อตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อเอออันนี้ถูก โรคติดต่ออันตรายหมายถึงโรคติดต่อ ว่ากฎหมายว่าด้วยโรคติดต่ออันตรายอันนี้ผิดเห็นไหมครับตัวหลอกที่จริงมันจะเป็น โรคติดต่อโรคติดต่อโรคติดต่อหมดเลยเห็นไหมฮะตัวนี้ก็เหมือนกันหลอกว่าโรคติดต่อที่เฝ้าระวังเนี่ยนะครับนะครับดังนั้น สิ่งที่กล่าวถูกคือกอไก่ระวังเขาหลอกนะครับ ต่อไปนะครับ โรคระบาดหมายความว่าเห็นไหมครับ กอไก่โรคระบาดตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่ออันนี้ก็ใช่โรคระบาดตามกฎหมายว่าด้วยโรคระบาดสัตว์อันนี้ก็ใช่ดังนั้นกขอถูกนะครับตอบงองูอย่างเนี้ยนะครับ ต่อไปคำว่าเกษตรกรกับเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยนะครับท่านต้องเข้าใจ concept คำว่าเกษตรกรก่อนก่อนที่จะเอาไปบวกกับผู้มีรายได้น้อยนะครับ คำว่าเกษตรกรคืออะไร เกษตรกรคือผู้ประกอบอาชีพ หนึ่ง ปลูกพืช สอง เลี้ยงปศุสัตว์นะครับเขาเขาใช้คำว่าเลี้ยงปศุสัตว์นะครับไม่ได้ใช้คำว่าเลี้ยงสัตว์เผื่อข้อสอบมันหลอกนะ เลี้ยงสัตว์น้ำและทำนาเกลืออ้าวแล้วทำนามีไหนอะนะครับพอเป็นอย่างเงี้ยนะครับพอเป็นข้อสอบแบบเนี้ยข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่ความหมายของเกษตรกร ผู้ประกอบอาชีพปลูกพืชเนี่ยใช่ ผู้ประกอบอาชีพทำนาดูหนึ่ง สอง สาม สี่ไม่ใช่พอไม่ใช่กับตรงเนี้ยต้องการอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่คำทั่วไปมันเป็นคำในกฎหมายท่านต้องเอากฎหมายมาตอบ ผู้ประกอบอาชีพเลี้ยงสัตว์น้ำเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยถูกนี่เห็นไหม ทำนาเกลือนี่เห็นไหมฮะทำนาเกลือเห็นไหมถ้าไม่ได้อ่านหนังสือมาท่านจะตอบงองูนะครับใช่ไหมนะครับ ต่อไปนะครับ ผู้ที่ประกอบอาชีพหนึ่ง สอง สาม สี่นี้เนี่ยจะต้องมีรายชื่อเป็นเกษตรกรรายย่อยนะครับ ไม่ใช่รายใหญ่นะครับเป็นเกษตรกรรายย่อยและตอนที่ได้ขึ้นทะเบียนนะครับเกษตรกรนะครับหรือสมาชิกในครัวเรือนของตนเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในทะเบียนเนี่ย จะอยู่ในทะเบียนเกษตรกรของกรมส่งเสริมสห กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับกรมส่งเสริมการเกษตรเราก็ จะอยู่ใกล้ชิดท่านก็สำนักงานเกษตรอำเภอนั้นนั่นนั่นเองนะครับที่เป็นกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ หรือเป็นผู้มีรายชื่ออยู่ในทะเบียนผู้เลี้ยงสัตว์ ของกรมอะไรครับกรมปศุสัตว์นะครับหรือทะเบียนผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของกรมอะไรครับกรมประมงนะครับโอเค ต่อไปไอ้พวกนี้คือเกษตรกร นะครับ ต้องเป็นเกษตรกรก่อนนะถึงจะมาเป็นเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยได้นะครับ ถ้าท่านเป็นประชาชนธรรมดาและมีรายได้น้อยไม่เข้าข่ายเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยท่านต้องเป็นเกษตรกรก่อน แล้วก็ เป็นผู้มีรายได้น้อยก็คือเกษตรกรผู้อยู่ในครอบครัวที่มีฐานะยากจน มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพ มีชีวิตอย่างยากลำบากขาดแคลนปัจจัยพื้นฐาน อ่า อันใดอันหนึ่งตอนนี้ก็เข้าเคสละเป็นเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยละแต่ที่สำคัญต้องเป็นเกษตรกรนะครับ โอเคข้อสิบเอ็ดข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่คุณสมบัติของเกษตรกรท่านก็ลองฝึกทำเอาเองนะครับ ก็คือ wording เนี่ยมัน ข้อสอบมันหลอกดีนะอ่าท่านลองไปฝึกทำดีๆนะครับต่อไปการช่วยเหลือประชาชนด้านอื่นๆหมายความว่ากรณีที่องค์กรปกครองท้องถิ่นมีความจำเป็นเร่งด่วน ต้องช่วยเหลือประชาชนนะครับ แสดงว่า นะครับการช่วยเหลือประชาชนในด้านอื่นๆคุณจะช่วยเหลือได้ก็ต่อเมื่อ จำเป็นเร่งด่วนนะครับ นะครับชื่อมัน ดูเหมือนไม่ค่อยเท่เหมือนไม่ค่อยเร่ง เอาไปไว้ด้านอื่นๆนะครับถ้าเป็นผมผมจะว่าการช่วยเหลือประชาชน โดยเร่งด่วนอย่างเนี้ยนะครับหรือการช่วยเหลือประชาชน แบบจำเป็นเร่งด่วนนะครับแต่กรมดันเขียนมาอย่างนี้ทำให้ดูเหมือนไม่ไม่ด่วนเป็นด้านอื่นๆไปซะคือเขาเอาแบบนี้ครับ เขาบอกว่านะครับนอกเหนือจากด้าน สาธารณภัยดังนั้นการช่วยเหลือประชาชนมี ด้านที่หนึ่งคือสาธารณภัยด้านที่สองคือด้านส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต นะครับ ด้านที่สามคือด้านการป้องกันและควบคุม โรคติดต่อสามละนะครับอันนี้สองนะครับ สี่ด้านการช่วยเหลือเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยนะครับสี่ละ ดังนั้นห้าเนี่ยเป็นการช่วยเหลือประชาชนด้านอื่นๆนะครับคือดูเหมือนไม่สำคัญแต่เท่าที่ wording ที่เป็นคำนิยามเนี่ยคำแปลเนี่ยสำคัญนะกรณีที่องค์กรปกครองท้องถิ่นมีความจำเป็นเร่งด่วนนะ ดังนั้นมันต้องมีอะไรแน่ๆนะครับซึ่งเราจะได้อธิบายในคลิปต่อๆไปนะครับ ข้อสอบก็จะง่ายๆแบบนี้การช่วยเหลือประชาชนมีกี่ด้านนะครับก็ไม่ง่ายสำหรับคนที่ไม่อ่านนะฮะ ก็คือต้องตอบห้าด้านนะครับได้แก่ด้านสาธารณภัย ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับป้องกันและควบคุมโรคติดต่อนะครับ เกษตรกรผู้มีรายได้น้อยและก็การช่วยเหลือประชาชนด้านอื่นๆนะครับถ้าเอาสั้นๆก็คือสาธารณภัย คุณภาพชีวิต โรคติดต่อ เกษตรกร แล้วก็ด้านอื่นๆนะครับ ข้อห้าให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยรักษาการตามระเบียบระเบียบนี้นะครับระเบียบกระทรวงมหาดไทยทุกระเบียบปลัดกระทรวงมหาดไทยออกสอบอยู่แล้วแล้วผมคิดว่ามีเกลื่อนเลยก็คือ นะครับออกระเบียบอะไรมาอาจารย์มหาลัยก็แต่งข้อสอบมาถามว่าใครรักษาการตามระเบียบนี้ก็ตอบไปง่ายๆปลัดกระทรวงมหาดไทยง่ายเลยนะครับ โอเคโปรดติดตามการติวครั้งที่สองในห้องติวประเภทสมัครสมาชิกนะครับถ้าไม่ใช่สมาชิกก็คลิปหน้าก็ไม่เจอกันแล้วนะครับสนใจติวก็ให้ดำเนินการดังนี้ครับห้องละสองร้อยบาทเองนะครับ การติวสายบริหารที่จังหวัดในในรอบนี้นะครับแล้วก็สามารถใช้ได้รอบเมษายนนี้แล้วก็ใช้จนถึงเอาไปสอบรอบตุลาเลยผมค้างให้ท่านศึกษายาวนานเลยนะครับหมดเขตคือวันที่ท่านสอบตุลาจบไปแล้วโน่นนะครับ โอเคใครสนใจก็ search หาปลัดเอดเคาะติวสอบราชการให้เจอที่มีภาพแบบนี้นะครับให้เจอนะครับถ้าเพราะว่าเฟซผมมีหลายเฟซถ้าท่านหลุดหลุดไปที่อื่นนี่เข้ามาตรงนี้ยากนะครับค้นหาปลัดเอดติวสอบราชการให้เจอแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดส่งข้อความบอกว่าสนใจติวนะครับทักมาได้เลยนะครับคลิปผมจะสั้นๆแบบนี้แหละนะครับแล้วก็กะว่า ระเบียบช่วยเหลือเนี่ยน่าจะใช้ประมาณสักนะครับ สามคลิปอ่ะนะครับจะไปเน้น คลิปที่สองก็พูดยาวกว่านี้หน่อย คลิปที่สามตอนจบก็พูดยาวกว่านี้หน่อยอันนี้ก็คือพูดสั้นๆแบบนี้นะครับเพื่อโชว์ให้ดูว่าเราติวกันแบบนี้นะต้องติวกันแบบละเอียดแบบนี้นะนะครับใครไปอยู่ในสำนักติวอื่นหรืออะไรอะไรอย่างอื่นเนี่ยยังไม่พึงพอใจเห็นมาตรงนี้แค่สองร้อยบาทเองครับโอเคครับพบกันใหม่ครับขอบพระคุณครับจากปลัดเอดติวสอบราชการครับผม